สวัสดีครับ อยู่ผม Foxpe นะครับ กับเกม Genshin Impact โดยในคลิปนี้จะพามาเปิดหาตัวละครใหม่อย่าง Neuvillette ผู้พิพากษาแห่งเมืองฟอนแตงนะครับ โดยผมมี roll ทั้งหมดอยู่ 196 roll และมีประวัติการเปิดไปแล้ว 10 roll นะครับ จากการเปิดหาตัวละคร4ดาวของ patch ที่แล้วไป โดยเรามาเริ่มกันที่ 10 roll แรกนะครับ ไม่สิต้องเป็น 20 roll แรก ต่อไป roll ที่ 30 ถ้าไม่ออกสีทองก็กด skip นะ จะได้เร็ว แน่นอนว่าสีดาวครบทุกตัวแล้ว roll ที่ 60 แล้ว ปิดออกตลอดเลย กันต่อไป 70 แล้ว ใช่ไหมเอ่ย น่าจะ 70 แล้ว ต่อไป 80 นะ ไม่ใช่ 80 หรอ น่าจะ 80 อันนี้น่าจะ 80ถัดมาอีก ออกแล้ว หลุดเลท โอ้ยหลุดเครื่องชิง ไม่หลุดเลทมานานแล้วนะเนี่ย เจ็บปวดเหลือเกิน แพฟิตนี้มาทุกโลจริงๆ ถ้ามีดาวมีซีมากกว่า
別の天中柱に分け与えられた。
6 อ่ะน่าจะเต็มไปแล้ว หลุดเครื่องชิง ไม่เป็นไร เรามีการันตี 2 รอบ เริ่ม 10 โลแรกใหม่ 20 30 40 แล้วนะ 50 ต่อมาโลที่ 70 70 มาแล้ว การันตีแน่นอน พอหลุดเลทไปรอบหนึ่งละ ได้สักที Neuvillette เอาหอยไหม ตัวละครที่เขาบอกว่าเหมือนนาค นาคในเกมเกนชินเพราะสีเขาคล้ายกันนะครับ ความน่าเล่นของตัวละครเนี้ยคือการกด skill โจมตีค้างแล้วมันชาร์จ แล้วยิงยาวแบบนี้ได้สนุกมาก ส่วน skill E กับ Q ก็เป็นการทำให้ skill การชาร์จโจมตีเร็วขึ้น ไม่ต้องชาร์จนานแบบนี้ ชาร์จแป๊บเดียวยิงได้เลย ถือว่าดีมาก ส่วนของอัพของเขานะครับ จะเป็นบอสม้าน้ำตัวใหม่ โดยทางเข้านะครับให้เรา warp มาตรงนี้ก่อน แล้วก็เดินตามทางนี้มานะ มันจะมีทางเล็กๆอยู่ ให้เราเข้าไปตรงนี้ เมื่อเข้าไปมันก็จะมีเส้นทางพาให้เรามาถึงบอสม้าน้ำได้ โดยมอสตัวนี้จะแพ้ธาตุไม่ได้แพ้ธาตุอะไรเป็นพิเศษแต่ตัวของม้าน้ำจะใช้ธาตุไฟฟ้าเป็นหลัก เราก็ใช้ธาตุไฟหรือธาตุอื่นๆที่เขาแพ้ได้ แล้วก็จะชนะได้เร็วขึ้นประมาณนี้นะครับ หรือถ้าชนะไม่ได้ก็มีตัวละครแนะนำก็คือฮัวเต๋าแป๊บเดียวก็ชนะได้หนึ่งรอบ combo ของฮัวเต๋าสามารถชนะตัวบอสมาน้ำนี้ได้เร็วมาก และสรุปนะครับ โดยในคลิปนี้ผมเสียไปทั้งหมด 150 โลหลุด rate ได้เคอร์ชิงมา 1 ตัว ซึ่งเป็นการหลุด rate ที่ไม่ได้โผล่มานานละ โชคดีที่ว่ามีการเตรียมตัวไว้ว่าเกิดหลุด rate เราก็จะได้แน่ๆ ได้ Neuvillette มา 150 โล ส่วน4ดาวที่เอาบ่อยที่สุดก็คือฟิตครับ และนี่นะครับคือทั้งหมดของคลิปนี้แล้ว ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ไปแล้วครับ บ๊ายบาย